ของรักของข้า ท่านโฟรโดท่านโฟรโดเลยเนาะ มาแล้วครับ Lord of the Ring ฮะ นี่มาซื้อที่ไทยไม่ได้ ผมซื้อจากจีนเอาก็ได้ครับ ก็ จะว่าไงดีอะ ถ้าบอกผมอยากได้ตัวไหนสุดเนาะเหรอ Secret แน่นอนครับ รู้สึกว่าจะเป็นอ่า เอาอะไรนะแกรนดัฟอะไรแกนดัฟเอาไว้สักอย่างมั้งหรือเปล่าวะ มั้งนะ เหมือนที่ผมเห็นที่เขาโชว์อยู่ แต่เอาจริงๆก็ อยากได้เลโกลัสด้วย ถ้าหญิงกาลาเดลก็น่าสนใจนะครับ เอาเป็นว่าใครก็ได้ครับที่ไม่ใช่ไอ้พวกตัวโกงนะ <laughs> แล้วก็ไหนๆผมจัดมาแล้วผมก็เอามาคู่กันครับ เดี๋ยวน้องจะเหงา ก็มาแกะเลยดีกว่า แกะตรงไหนอะ นี่ไง การเดินทาง เริ่มแล้ว เอาละ มาจับ พอฉันจับก่อนสัมผัส โอ้ยมาแล้ว ไหนไหนไหน ขอสัมผัสหน่อยอันนี้หัว มีมือข้างหนึ่ง ตัว หัวมีมือข้างหนึ่ง เดี๋ยวนะมือข้างหนึ่งก็ต้องจับ ไม่น่าใช่ก่อนลำ เอ่อ ถือแบนๆแซมไว้หรือเปล่า ถ้าถือแบนๆนี้ เหมือนถือแบนๆอยู่อะแซมไว้เหรอ ผม ผมว่าแซมมะ แซมไวท์เกมจี คิดว่า มาลุ้นกันดีกว่า ดึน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 เฮ้ยหัวขาว อ้าว สรุมานเหรอ โอ้ยกำลังจะบอกว่าใครก็ได้ที่ไม่ใช่ตัวโกง ไม่เอาสรุมาน โอ้ นะ โอ้ โอ้ อืม ขอร้อง ร้องเลย สรุมานของเราอ้าวกรีนมาโน่นละ เออ คือตอนแรกผมก็นึกว่าเป็นตัวดีนะ อ๋อมือที่จับได้กลมๆคือนี้ลูกแก้ว ที่ต่อ อ่ะสรุมานก็สรุมาน มันมีคนอื่นนี่เอาตั้งเยอะตั้งแยะ หืม สรุมานก็ได้ เศร้าใจเลย อืม สรุมานสรุมานมา เพื่อนของสรุมานหวังว่าคงจะเป็น <laughs> ตัวดี มาบ้างนะอ่ะเดี๋ยว ไม่มีการ์ดเหรออ๋อมีนี่ไงการ์ดสรุมาน สรุมาน เอาการ์ดไป ฮึบ เอาละ สรุมาน ขอร้องนะเองอย่าเรียกเพื่อนมานะ เรามีตัวโกงเราก็ต้องมีตัวเอก มาไว้สู้กับมันสิ แล้วตัวเอกจะเป็น อ่าผมเจอการ์ดละการ์ดอยู่ตรงนี้ถ้าผมจัดการไว้ อึ๊บ อึ๊บมาแล้ว อ่าขอจับขอสัมผัส มาดูซิ จับฮะ เดี๋ยวผมเจอไม้เท้าอีกแล้วเหรอ เป็นแบนๆกิมลี่เนี่ยอะไรเป็นแบนเป็นแบนนี่ต้องเป็นขวาน จับอาวุธแต่มันจับโดนอาวุธพอดี กิมลี่แน่นอนของนี้ เห็นสิ กริมลี่จริงด้วย ก็ ก็ได้นะกิมลี่ก็กิมลี่ ดันไปจับโดนอาวุธขวานพอดี อาวุธอื่นนะ อ๋อ เดี๋ยวนะ อ๋อ มันต้องอาวุธนี่ต้องมีมือนี่ด้วยเหรอ แสดงว่ามันต้องแกะ แกะอย่างงี้ไหมฮึบ ถ้าตามรูป นั่นแสดงว่าจะต้องสอดเข้าไปนี้ก่อนไม่งั้นมันสอดไม่ได้ไหม อะไรประมาณนี้ไหม คิดว่านะ แล้วก็สอดเข้าไปในนี้ แล้วก็ใส่มือเข้าไปอย่างนี้ โอเคนี่เราก็ได้กริมลี่ ไหนขอดูการ์ดหน่อยสิ ไม่ใช่ โอ้สั่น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  กิมลี่ เอาโอเค เอาลองหัวมาหน่อยฮึบ ก็ก็ได้ ได้ หนึ่งตัวโกงหนึ่งตัวดีก็ก็ยังโอเคนะ <laughs> ก็ก็โอเคแหละ ได้อยู่นะโถเอ้ยแกนดัฟกับเลโกลัสเรา กลายเป็นเพื่อนกิมลี่ซะแล้วเพื่อนกิมลี่ก็ได้ โอเค ประมาณนี้ ครับก็ถ้าหาซื้อที่ไทยไม่ได้คุณก็แนะนำฮะไปซื้อ <laughs> ซื้อจากแอปที่จีนได้เลยครับซื้อจากแอป AliExpress นะครับ จัดซื้อจัดหาได้นะครับผมไม่ได้ไม่ได้ค่าโฆษณาแต่อย่างใดฮะจ่ายเงินซื้อเองฮะ แต่ว่าถ้าจะเป็นสปอนเซอร์ก็ได้นะครับ AliExpress นะครับ ถ้าดูอยู่ก็ เข้าเป็นสปอนเซอร์ได้ครับ หรือ Pop Mart ก็ได้ครับ ยินดีเป็นอย่างยิ่งเลยครับ <laughs> สำหรับวันนี้ก็ แฟนๆ Lord of the Rings หรือ Pop Mart ก็มาพูดคุยกันได้นะครับตอนนี้ก็คงต้องกล่าวกันว่าสวัสดี ครับผม